เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2566 สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือ สบยช. กรมการแพทย์ จัดงานชม ช้อป ชิม ตลาดนัดพลังงาน ตลาดนัดสีเขียว และตลาดนัดคุณธรรม โดยมีนายแพทย์สรายุทธ บุญชัยพานิชวัฒนา ผู้อำนวยการ สบยช. เป็นประธานในพิธีเปิด นางธมนวรรณ วิไลรัตน์ รองผู้อำนวยการด้านอำนวยการ เป็นผู้กล่าวรายงาน กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนกิจกรรมในการสร้างรายได้เสริมให้กับบุคลากรสถาบัน อีกทั้งยังเป็นช่องทางการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการซึ่งกันและกัน ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรคัดแยกขยะเหลือใช้ การนำกลับมาใช้ใหม่ และนำขยะที่เหลือใช้มาสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์เพื่อใช้ภายในครอบครัวหรือสำนักงาน ให้บุคลากรตระหนักถึงการประหยัดพลังงาน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยการใช้พลังงานทดแทนหรือพลังงานสะอาด ภายในงานมีการจัดซุ้มอาหารจากหน่วยงาน 4 ภารกิจ ประกอบด้วยภารกิจด้านวิชาการและการแพทย์ ภารกิจด้านการพยาบาล ภารกิจด้านพัฒนาระบบสุขภาพ และภารกิจด้านอำนวยการ การออกร้านขายสินค้าอุปโภค บริโภคของบุคลากร การประกวดสิ่งประดิษฐ์รักโลกจากวัสดุเหลือใช้ และการลดการใช้พลังงาน โดยบุคลากรสามารถนำขวดพลาสติกมาแลกไข่ไก่ ณ โดมอเนกประสงค์ หลังอาคารอำนวยการ